ส้มผักนะครับ หลังจากขยำผักให้สลดแล้วล้างน้ำออกนะฮะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ พร้อมกับใส่ข้าวเหนียวลงไปนะครับ ปรุงรสนะครับ ให้นัวนะฮะ แล้วก็ใส่โหลทิ้งไว้นะครับ นี่คือขั้นตอนการส้มผักครับ ส้มผักที่เราทำนี่ก็เป็นส้มผัก กระหล่ำปี แล้วก็ใส่หัวหอมมานิดหน่อยนะครับ หัวหอมแห้งครับ หลังจากที่ทำเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำใส่ ในส่วนของกล่องโหลนะครับนะฮะก็ด้วยความสะอาดถูกหลักอนามัยนะฮะต้องใส่ถุงมือนิดนึงนะครับผม นะฮะก่อนที่เราจะคั้นนี่ก็คือเราไปขยำกับเอาผักนี้ไปขยำกับ เกลือก่อนนะครับ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ ก่อนที่จะเอามาปรุงรสอีกรอบหนึ่งโดยการใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปด้วยนะฮะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ก็จะเป็นส้มผักที่รสชาติอร่อยนะครับผม เรียบร้อยครับ